Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมอ้าวล่ะครับ วันนี้จะพาไปปลุกคุณคนสวยคนนี้นะครับ น้องเตงงายเนี่ยนะครับ ก็ปลุกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะพาไปปลุกละกันนะครับว่า ใช้อุปกรณ์ด่านไหนบ้างนะครับ อ่ะไปดูกันครับเตงงายครับผม เป็นแถวหน้านะครับ เป็นตัวทำ damage แล้วก็สร้างเกราะให้เพื่อนนะครับ ถามว่าปลุกแล้วจะดีไหมแน่นอนมันต้องดีครับ เพราะว่าจะมี skill ที่ห้านะครับ ที่บวกพลังโจมตีให้เพื่อนนะครับ ทุกคนกันเลยทีเดียวนะ แม่งน่าจะ work อ่ะเดี๋ยวแอบดู skill นิดนึง นี่ใจกระบี่ครับ มันบอกว่าอย่างนี้ครับ เตงงายปล่อย skill เพื่อให้เพื่อนในทัพได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับ ผมไม่รู้นะครับ รู้สึกจะเป็นออร่าเหมือนกับพวก เอ่อ เตงงายครับ อืม ออร่าเหมือนกับพวก น้องกระต่ายนะครับ อืม ตอนนี้ผมปลุก อีเกียรไปเรียบร้อยแล้ว อ่า นะครับ ดาบใหญ่น้ำคมครับ ปลุก strength หกสิบ ครับ P Attack ร้อยหนึ่งนะครับ M Resist บวก สิบห้า แล้วก็ P ขีอีก สิบ ก็ ถ้าบวกเยอะหลายอย่างอย่างนี้นะครับ ก็จะบวกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนั่นแหละนะครับ อืม เอาไปดูสูตรหลอมรวมครับ ต้องใช้หน้ายิ้มนะครับ แล้วก็ เอ่อ <coughs> มีทุกอย่างอะหาของไม่ยากนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ โลหะไทเทเนียมนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูครับ อยู่พักผ่อนและฝึกฝนนะครับ บทที่ สิบสี่ นั่นเองชั้นยอดนะครับ เอาล่ะ ก็ไปกวาดล้างสิครับ นี่นะจ๊ะ ไทเทเนียมครับ รีกำลังไปครับ จัดไป ได้สมุดด้วยนะครับ ก็รีมันจนหมด ห้าสิบนั่นแหละครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้เฮ้ย ได้ไม่ยากนะครับ หมดห้าสิบผมก็พอแล้วครับ โอ้ ได้ เฮ้ย วันนี้ได้ของดีว่ะ อันนี้ก็คือหมดห้าสิบแล้วนะครับ เฮ้ย ยังไม่หมดเหรอ อะไรวะ ครบสามครั้งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มี ซื้ออีกไม่เอาแล้วครับ ร้อยหนึ่งครับ ยกเลิก เยอะไปครับ อ่ะ ไปดูครับ ตอนนี้ได้กี่ชิ้นแล้ว กลับจับได้เจ็ดชิ้นนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ได้เจ็ดชิ้น ก็เดี๋ยวจะรีบไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็จะวนกลับมา น่าจะเป็นวันอังคารวันพุธนั่นนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมรีบ เอ่อ หยุดไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอตัดไปวันที่เก็บครบแล้วนะจ๊ะ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ เตงงายผมครับรวบรวมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สามารถรวบรวมดาบใหญ่หนามคมได้แล้วก็จะปลุกได้แล้วนะครับ ระวังอาจบาดมือนะจ๊ะอ้าวหลอมรวมเลยดีกว่าครับอย่าไปรอแล้วครับ โอ้โหกว่าจะรีได้ครับผมจะบ้าตายนะครับเหลืออยู่ห้าชิ้นนะครับไอเนี่ยนะครับ แม่งต้องรีสี่ร้อยอ่ะผมโมโหมากเลยนะเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่อยากใช้เลยนะเพชรนะครับอืมนี่ถ้าไม่ติดว่าพี่ขวัญพี่ขวัญอุตส่าห์บอกนะครับบอกว่าวันนี้ทำภารกิจที่สองได้ก็เลย รีๆไปแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ครบแล้วแหละนะครับเดี๋ยวจะไปทำภารกิจที่สองแต่ก่อนไปทำภารกิจที่สองครับผมก็ ขออนุญาตครับ ไปห้องทดลองครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมันก็ต้องอัพใช่ไหมล่ะจ๊ะ นี่ตื่นแต่เช้ามาเลยนะเนี่ย <laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ย ดูสิ ใช้อะไรไปบวกมันดีวะ อึบอึบอึบ ไม่เอาเศษมาบวกเลย อ๋อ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 โอเค ก็ไม่รู้ผมอยากความจริงอยากรู้ skill สุดท้ายเตงงายมากเลยนะครับว่า skill สุดท้ายมันเนี่ยจริงๆแล้วมันบวกเป็นออร่าหรือว่ามันเป็นแบบ บวกยังไง เพราะว่ามันเป็นการบวก P Attack ให้กับทีมนะครับ แล้วก็ไม่รู้บวกเท่าไหร่ด้วยนะ เคลือบมานะครับ โอเคครับ Strength บวกไปอีกสี่สิบห้าครับก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ P Attack กลายเป็นบวกไปหนึ่งร้อยหกสิบครับรวมนะครับ M Resist บวกไปอีกสามสิบ P Ki บวกยี่สิบ ก็โออยู่นะนะครับสำหรับผมคิดว่ามันก็โออยู่แต่ถามว่ามันแรงมากไหมไม่แรงมันจะมาดีก็ตรง Strength บวกไปร้อยกว่านี่แหละนะครับ เอ่อไปดูสถานะของเธอหน่อยดีกว่านะครับ จึ๊บ รับก่อน นี่ครับภารกิจเตงงายสำเร็จครับดาบยักษ์ครับฝึกซ้อมทั้งหมดนี่คือ ประสบการณ์ขัดเกลาครับผม ป่ะจื๋ย สำเร็จแล้วอ้าวไม่ขึ้นละโอเค ก็ไป อดีตทดสอบนะครับอี้หลิงศึกระยับห้าขึ้นไปสิบครั้งนะครับไปอย่างครับ ดูดิว่ามันใส่แล้วมันเก่งขึ้นแค่ไหนครับ อี้เหลงนี่มันมีตัวอะไรบ้างวะ <laughs> ลืมฮะ ใส่ใครไปดีวะ ใส่มาลุไว้ <laughs> ผมกะกลัวเวทอย่างเดียวนะครับนอกนั้นไม่กลัวนะครับ เอาละแล้วก็ ต้องเอาไปกันแล้วครับแบบนี้ครับ แถวหน้ากันเลย เออ
計算してやるよ。
คงไม่พ้นนะครับต้องพึ่งเธอนะครับ ก็จะใส่หน้าได้ตัวเดียวนะ คงใส่หน้าไม่ได้แล้วอันไหนๆเตงงายแล้วผมเอาอีกิมไปด้วยดีกว่าเอาบวกกันกระจายไปเลยนะครับ เอาให้ขี้พุ่งไปเลยครับไป นี่โอเคอย่างเงี้ยไม่ตายแล้ว ใครที่ไม่ผ่านด่านนี้นะครับเพราะโดนระเบิดนะครับเอาโจฉองไปนะครับมันจะ ต้องให้โจฉองแทงหน้าที่สุดนะครับถ้ามีตัวที่ยืนหน้าโจฉองอีกทีมันจะโดนระเบิดแรกคามิกาเซ่ตายครับ มันก็จะไม่ผ่านสามดาวนะครับสำหรับด่าน ระดับแปดนะ เนี่ยไอ้สองตัวนี้ไอ้ตัวสองตัวหน้าเนี่ยครับ ใช้ให้หมดไปเลย อ่า ชัวร์อาจวกเป็นหมื่นเลยครับเต็งงายนะครับ ฟันเป็นหมื่นนะครับจวก โหดไหมโหดดีครับ ถ้าผมไม่ค่อยถนัดใช้เธอเท่าไหร่มันใช้ยากนะ ความรู้สึกผมนะ นี่มันมาทีหลังหรือผมไม่ถนัดใช้อันอื่นซะแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ่ะ ใช้ใช้มันให้หมดอ่ะอ่ะ ผ่านไหมละจ๊ะอึบอึบอึบ โอ้โหเกาะแม่งหนา เฮ้ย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  ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าอ่าอย่าเพิ่งตาย ไอ้บ้าตาย ทุเรศจังเลยฮะ อ่าเล่นยากฮะเล่นยาก เราก็ไม่อยากใส่ตัวฮิวเพิ่มนะฮะ มามันแบบหนุกหนานนะ ดูดิมันกวาดล้างได้ไหมถ้าสมมติว่าแม่งสองทีอย่างเงี้ยผมว่ามันกวาดล้างไม่ได้นะ เฮ้ยคือกวาดล้างได้เยี่ยบ้าเออ เออก็เป็นก็ดีเหมือนกันนะครับก็เราได้ได้รู้นะครับว่าเฮ้ยมันกวาดล้างได้แล้วว่าแค่ต่อให้ผ่านแบบเขาเรียกไงนะ ไม่ใช่สามดาวเราก็สามารถกวาดล้างได้นะครับอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะครับบางคนอาจจะรู้ก่อนผมแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวก็จะตัดไปตอน ทำภารกิจที่สองครบแล้วแล้วกันนะครับ ไม่รู้พรุ่งนี้จะครบไหมนะ นะครับก็จะพยายามแล้วกันนะครับ ให้มันครบครบนะครับ นะโอเคได้ของเยอะแยะเลย ครับผมเดี๋ยวตัดไปวันที่รวบรวมอุปกรณ์เอ้ยทำภารกิจที่สองครบแล้วแล้วกันนะครับ คลิปนี้หยุดก่อน โอเคครับเตงงายครับวันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมจะปลุกเตงงายได้แล้วนะครับ ก็ อ่ะ เหลืออีกสี่ครั้งครับหมกดองกันไว้ครับอ่ะเดี๋ยวกวาดล้างกันครับหนึ่งครับ สองจ้ะ สามจ้ะ สี่จ้ะอืมเรียบร้อยครับ ไปดีกว่าครับปลุกแล้วครับ เบื่อซะเหลือเกินครับนั่น นี่ครับนอกจากการฆ่าฟันครับกลายเป็นนักกระบี่สำคัญที่สุดคือการปกป้องปกป้องเพื่อนของเธอ เพื่อตัวของเธอเองโอเคครับไปบทที่สิบสี่ชั้นยอดครับพลังปะทุครับ อ่า จัดไปให้เสีย นะครับรู้สึกว่า จะต้องไม่ให้ตายด้วยมั้ง จะสำเร็จภารกิจปลุกต้องไม่ให้นักรบสาวตายในการร่วมกันต่อสู้โอ้ไม่ตายแน่นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ คือ ไม่รู้มีตัวอะไรบ้างนะ แต่ผมไม่ให้ตายอ่ะ เอาใครไปดีนะ แน่นอนครับก็ต้องเอาเอียนไปยิงใช่ไหม แล้วก็ ไม่ให้ตายเหรอ แค่นี้มันก็ไม่ตายแล้วแหละเว้ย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  เอาอ่านี่จบยงไปดีกว่าไม่เอาตัวแท้งๆถึกๆแถวหน้าไปเลยเออนี่นี่สนุกสนานเลยมึงอย่างงี้ นี่ครับใครไม่ค่อยได้ใช้นะครับอีกิมอีกิมผมบวกสองของครบเลยนะก็เดี๋ยวดูแล้วกันครับว่า อีกิมก็เต็งไงครับสองตัวไปพร้อมกันเลยครับมันแล้วครับ ดูซิว่าเป็นไงบ้าง ตืบเข้าไปครับ โอ้โหมันจะไปตายได้ไงล่ะครับอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ได้สะกิดติ่งเลย ดูดเลือดคืนลูกเอ้ย อืมเห็นไหมครับเต็มครับเลือดโอ้โห พยาบาลนะครับใครไม่ได้อ้าพยาบาลผมว่า มันมันพลาดนะครับ พยาบาลนี่เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ คือไต้เกียวก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่พยาบาลมันฮิวดีกว่าครับดูดิครับ ฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นมันมันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบอะแต่ว่าถ้าไต้เกียวเนี่ยต้อง มันไม่เสมอไปอะ โดนขัดจังหวะได้ด้วยแต่ของไต้เกียวนี่ skill มีผลตลอดครับ ไอ้ไม่ใช่ไต้เกียวไต้เกียวโดนขัดจังหวะได้แต่ของเจ้าพยาบาลเนี่ยมันมีผลตลอดนะยืนเฉยๆก็ฮิวแล้วนะครับ อุ้ยนี่เขาจะโดนอะไรอะตัวเอง นี่ไง ดูครับบวกกันไปครับ อืม ตับตับตับ ถ้ามาลุมกินตับมันนะครับดูสิครับสู้เราไม่ได้หรอกครับ ความโหดมันต่างกันเยอะครับ เอาละครับเตงงายเตงงายของเรานะครับได้แล้วนะครับ ไปดูครับว่าปลุกออกมาแล้วหน้าตาเป็นเยี่ยงไรครับผม อะไรจ๊ะ มาเลยจ้ะ ทดสอบอดีตการ นี่แน่นี่ เปี้ยงครับปลุกฟื้นนะครับ ผมชอบชุดตอนหลังมากกว่าครับตอนนี้นะครับเพราะว่า ดูแล้วมันแบบ เออหือมากกว่าครับชุดแรกผมไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมว่ามันดูตลกตลกไงไม่รู้นะเออแต่เตงงายก็ยังคงไม่ไม่ใส่ยกทรงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็รู้ใครออกแบบชุดนะปะโทษเอาล่ะมาแล้วครับผม ก็หน้าเรียวขึ้นนะเห็นไหมครับไปเหลาข้างมานะครับทุยนะเออเสาอีกาใส่กำเกาหลีแต่ไงปล่อย skill ให้เพื่อนครับรับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับอ่าเดี๋ยวไปดูครับว่า skill ที่ห้าเป็นยังไงนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ยนะจ๊ะ อุ้ยยะเตงงายเตงงายเตงงาย พลังโจมตีเพิ่มขึ้นคือมันเป็นออร่าแล้วมันบวกแค่ไหนผมคิดว่ามันจะบวกเท่ากับ เท่ากับตัวอื่นๆหรือเปล่านั่นไงนี่แหละประเด็นนะครับอ่ะพาไปดูครับใจกระบี่จีกระใบเนี่ยครับ โอ้โหแต่ไงเพื่อนเพื่อนได้ทั้งในทัพได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอัพพลังโจมตีสามร้อยหกสิบหกจุดเลยเหรอ อืมมันเยอะไปไหม มันโคตรเยอะเลยนะมึง อ่ะไม่รู้ครับอัพครับอัพจนสุดเลยครับ รวดเดียวไปเลยครับ ยืนยัน อ่าไปดูครับ ห้าร้อยสี่สิบหกจุดครับโอ้โห พี่น้องครับมันโหดไปไหมครับมันแรงไปไหมครับอย่างนี้นะครับทีม พี เอ็กซ์ Tag ก็จะโหดขึ้นอีกพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่าบวกนี่เข้าไปนะครับ โหดร้ายโหดร้ายบอกเลยโหดร้ายนะครับโหดร้าย ก็น่าจะใช้งานได้ดีนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาไปตี แต่ก่อนจะตีขอไปจัดการกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันครับนะ โอเคเราปลุกแล้วเราก็ต้องล้างอุปกรณ์ใช่ไหม อ่ะไปล้างอุปกรณ์ครับพาไปล้างกันครับแต่ก่อนจะล้างก็แวะครับผมก็แวะตลอดทุกคลิปนั่นแหละครับ มาล้างอุปกรณ์ครับ ผมก็จะใช้เพชรล้างด้วยนะครับ ก็ไหนจ้าเต็งไงเดี๋ยวดูด้วยนะครับว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยนะครับเวลาล้างแล้วจะมีอะไรได้ขึ้นมาบ้างนะครับ ดีไหมตีดีนะครับเอาไว้ใช้ตีในนั่นได้นะครับ work ไหนดูดิ ก็ถ้า strength เพิ่มถึงสี่สิบฮิตจะบวกสิบโอเคอันนี้เจ๋ง ถ้า เอ จี ไอ เพิ่มถึงสามสิบ เอ้ยเพิ่มถึงร้อยคิจะบวกสามสิบโอ้ว้าวบวกสามสิบเลยเหรอ ก็เยอะนะครับ M Resist บวกสี่สิบ หลัง อินถึง M Resist นี่ไม่ work ผมว่าน่าจะอัพสองอันก็คือ Strength กับ เอ จี ไอ เหมือนเดิมนะครับ แต่อยากกันนั้นเลยครับผมก็ล้างไปปกติกันครับนี่ครับ อืม save ไป save ไป นี่ครับ Strength กับ เอ จี ไอ นะครับบวกเป็นหลักนะครับ จื๋ย นี่ครับเอาหมดนะครับถ้า Strength กับ เอ จี ไอ นะ อืม ดูซิว่าได้ไปถึงไหนครับ มีดวงหรือเปล่านะ เอ้ยมีดวงเว้ยมีดวงเว้ย เริ่มมาเริ่มจะไม่มีดวงแล้วครับ ใครจะล้างสูตรผมก็ได้นะครับ คือก่อนผมล้างผมจะดูก่อนนะว่าอะไรมันคุ้มค่าในการที่เราจะไปเพิ่มค่ามันนะครับ ถ้าเรามาถึงเราก็ล้างล้างไปแบบ เลือกอันใดอันหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ work นะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ skill ของพวกนี้นะครับมันมีสองอัน นะครับมันจะมีสองอันเป็นอย่างน้อยที่ที่เป็นอะไรที่น่าอัพครับ ใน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 ความคิดผมนะ จะเอาผมเป็นบรรทัดฐานก็ไม่ได้นะแต่แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยมันจะมีสองอันที่น่าอัพนะครับหรือไม่ก็ไม่น่าอัพเลยสักอันแบบเนี้ย ผมก็จะไม่อัพผมจะล้างรวมๆไปนะแต่ถ้าแบบเนี่ยอย่างเตงงายเนี้ยผมก็จะเห็นว่าอันอันบนน่ะคือเพิ่มฮิตอ่ะกับอันเพิ่มพีคีอ่ะ มันน่าอัพไง ผมก็เลยอัพสองอันนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นี่เอาก็เป็นวิธีครับแต่ละคนก็มีวิธีไม่เหมือนกันนะบางคนก็เลือกอัพอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันสองร้อยไปเลยแต่ผมคิดว่าอัพสามอย่างให้ให้ร้อยหนึ่งเนี่ยจะจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่ามันเสถียรกว่าครับ โอ้ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่ขึ้นแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปล้างอัตโนมัติแล้วนะครับ ละทิ้งยืนยันตึ๊บ อ่ะ เฮ้ยอันนี้มันสลับกันนะครับไอ เอ จี ไอ เพิ่มขึ้นกับ อิน เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันสลับกันนะผมบอกก่อนนะครับ บางคนโดนไปแล้วนะครับอ่ะผมล้างคุณสมบัติโดยรวมครับเพิ่มขึ้นครับเริ่มล้างเลยครับเปี้ยงเข้าไปครับปึ๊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 บ นี่ล้างแบบโปรนะครับ ยังล้างแบบโปรได้อ่าตอนนี้แบบโปรจะเริ่มไม่ได้แล้วครับแน่เห็นไหมครับแสดงว่าโปรเนี่ยมันจะได้ถึงสามสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเราต้องล้างแบบ master แล้วนะครับปึ้งอีกหนึ่งทีนะครับผมจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรครับแล้วก็จะหยุดนะครับสำหรับการล้างถามว่าพี่แบงค์นั่ง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรมันคุ้มเหรอมันคุ้มกว่าแต่งงานเยอะครับบอกเลยนะครับแต่งงานสถานะเพิ่มขึ้นมาก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าการล้างอุปกรณ์เนี่ยช่วยให้สถานะคุณเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับอืมคุณลองดูจากค่าหลังจากล้างเสร็จลองไปดูค่าเคลื่อนไหวก็ได้นะครับไอ้ค่าค่ากำลังรบอะค่ากำลังรบมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับหลังจากเนี่ยผมกดไปพันกว่าเพชรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกำลังรบครับ ผมผมก็ลืมดูกำลังรบเมื่อกี้ว่าเท่าไหร่นะก็ไปดูกันเองนะครับ รู้สึกจะ แปดพัน กว่าๆครับ อ่าตอนนี้ผมล้างถึงหกสิบกว่าแล้วครับ ก็จะปลดล็อกอันหนึ่งแล้วเห็นไหมครับนี่ฮะอ่าฮ่าฮ่าปลดล็อกคิดบวกสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโหดสัตว์โหดสัตว์นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะอัพต่อก็ติ๊กสามอันเลยครับ เอ้ยติ๊กสามอันหรือสองอันอ่าสองอันก็ได้นะครับเพราะว่า เราจะไม่เอาอันกลางครับคือไม่เอาอินนะครับไม่รู้จะเอาอินไปทำอะไรนะครับต้องสองร้อยนะครับก็อัพแค่สองอันนี้แล้วก็กดล้างล้างเนี่ยนะครับก็จะได้ของผมก็จะได้วันละประมาณห้าครั้งก็จะบวกไปทีละห้าทีละห้านะครับไปไม่นานก็ถึงร้อยครับก็จะเป็นร้อยสองอันเป็น strength strength ร้อยกว่าแล้วก็ เอ จี ไอ ร้อยนิดๆอะไรประมาณนี้ เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถปลดล็อกสอง skill ได้แล้วนะโอเคนะครับเอาล่ะ พูดซะยาวเลยแม่งเอ้ยแต่ละคลิปปลุกก็ต้องมาแถมท้ายตรงนี้ด้วยนะก็มันมันเป็นที่สงสัย อ่าเดี๋ยวพาไปลงดันพาลงดัน เขาบอกเพื่อนใน ในทีมไอ้นี่มากขึ้นอ่ะเดี๋ยวผม แหมมันก็พวกนี้มันก็กะโหลกแล้วอะ เอาผมพาไปบูด่านนี้เลยก็ได้อ่ะมา แต่ไงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดแบบ ยิงเคี้ยๆเลยนะครับแบบดูเดี๋ยวดู damage นะครับ เดี๋ยวจะพาไปลงดันสองที่นะครับก็คืออ่ะเอาหมูก็แล้วกัน ชุดตะลุย damage เหรอ เอางี้กันครับ อ่าแถวหน้าครับ เอาแบบ damage เลยนะครับ แถวหลังแน่นอนครับเอียนครับ แล้วก็ ผมจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูตอนที่มันไม่เพิ่มนะครับ อืมอืมอืม มันไม่มันก็ไม่ขึ้นว่าเป็นออร่านะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นออร่าหรือเปล่านะครับ เพิ่มสุดๆเอาใหม่ หาไม่เจอแม่งเลย อยู่กับข้างบนนี่หว่านี่ รับประกันความมันฮาครับอย่างนี้เพิ่มกระจายครับเดี๋ยวดูเอียนยิงทีนะครับขี้พุ่งปากเลย <laughs> เออ มีตัวไหนเพิ่มอีกไหม มีนะครับแต่ว่า ไม่ได้ใช้ ใช้สักหน่อยดีไหม รู้ไหมตัวไหนเพิ่ม ตัวที่คุณมองข้ามมันครับ โจหองครับ อ่าอาจจะเอาโจหองไปตายให้ดูครับ <laughs> นี่เพิ่ม damage แบบมาถึงก็ยิงขี้พุ่งเลยนะ ดูดิจริงไหม ปัง ปังดูเอียนยิงครับหมื่นสองครับ ดูเอียนยิงหมื่นสองครับ <laughs> โอ้ เฮ้ยแรงไว้เปล่า โอ้ โอ้โห ยิงตัวธรรมดาหมื่นสองอะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเอาแบบยิงธรรมดาให้ดูนะ รีบฟื้นขึ้นมาตายซะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวใช้อันตีเตงงายด้วยนะครับ ใช้อันตีให้หมดเลยครับ นี่ครับยิงสองหมื่น <laughs> ตีสองหมื่นกว่าเตงงาย จ้วกเข้าไป จ้วกเข้าไป โอ้โห โอ้โห โอจอดมาก ทีมนี้มันโหดสัตว์ประกัดร้อยตัว <laughs> ไอ้เหี้ยมันทำไมมันโหดขนาดนี้วะมึงใส่ต้องไปอัพโจหองแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยโหดไปโหดไป เดี๋ยวใช้อันติของซุนฮูหยินนิดนึงแล้วกันนะ ปึ้งปึ้งปึ้งพันกว่า อ่ะให้ดูอีกทีครับอันติครับ ยิงเลยครับปังปังปังออกแล้วครับ เห็นไหมครับว่า ยิงหมื่นสองครับยิงตัวธรรมดาหมื่นสองนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปแบบดูแบบที่ไม่มีเตงงายครับ เอาเตงงายออกนะครับ เปรียบเทียบกันดูเอาเองนะครับจะได้เห็นชัดๆผมยังใส่ตัวอื่นเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่เอาเตงงายออกนะ ดูที่เอ็นยิงเท่าไหร่ครับ ก็ยัง หมื่นสองพัน ครับแต่ลดไปห้าร้อยเห็นไหมครับตะกี้มัน หมื่นสองพันห้าร้อย นะ ตอนนี้เหลือแค่ หมื่นสองพัน นะครับก็ลดไปห้าร้อยครับก็เพิ่มเยอะนะครับ แล้วลองคิดเวลาเราภาพเรายิงติดคิดิ เวลาเรายิงติดคิมันก็ยิ่งโหดขึ้นไปอีกนึกภาพออกนะใช่ป่ะ อ่านี่เป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่ามันเป็นออร่านะครับที่บวกให้เพื่อนทั้งทีมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเตงงายเธอคนนี้ครับ เธอคนนี้เก่งแน่นอนนะครับเหมาะสมแก่การปลุกไหมบอกเลยว่าควรปลุกอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่มีเตงงายอยู่แล้วนะครับ ก็ปลุกเถอะครับอ๋อยังไม่ได้พาไปดูท่าทางมันเลย อุ้ย ออกก่อนผมจะไปเปลี่ยนปกไงนี่ไง นี่ต้องเป็นปกใหม่แล้วตั้งเป็นรูปหลักนี่อิชเอ้านี่ ทีแรกผมนึกว่าตั้งเป็นรูปหลักคือไปตั้งโปรไฟล์นะไม่ใช่มันคือมาตั้งตรงนี้นะครับอืม อ่า อาพาไปดูอีกครั้งหนึ่งดู status ก่อนที่เราเราจะจากลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเหยียดยืดยาดนั่นแหละนะเฮ้ยเข้าอะไรตรงนี้ละทุยโอ้ อะไรของกูเอออ่ะไปดูเตงงาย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 เย้ ไหนล่ะ อ่ะมาแล้วครับ ออกจะเป็นราชินีแห่งสนามรบนะครับผมนึกถึงเบนเฮอร์ อืมแต่ไม่เข้าใจทำไมไม่ใส่ยกทรงวะ ให้ท่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะเว้ย แค่เปลี่ยนชุดเลยครับ
泣きわめきなさい。
อืม
泣きわめきなさい。
ไม่มีอะไรเลยครับ แค่เปลี่ยนชุดนั่นเองครับ อ่าดูครับ พลังโจมตีน่ากลัวจริงไหมก็น่ากลัวจริงๆนะครับเป็น พี เอ็กซ์ Pack ที่แบบโจมตีน่ากลัวนะครับแพ้เตี้ยวหุยนะครับบอกเลย อ่าตอนนี้ฮิตบวกสิบเลยไหมครับจากเดิมฮิตศูนย์เลยนะเว้ย เฮ้ยไม่โดนปุ่มนั่นอีกโอ้บ้าบอ อ่าดูครับค่า Strength หกจุดสี่ นะครับ Int สองจุดสี่ เอ จี ไอ ห้า นะครับก็ Strength ตอนนี้ก็ทะลุไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ อันนี้อัพสุดจริงๆนะครับ ทะลุไป หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะโอ้โห Strength หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Int ก็เป็น แปดร้อย นิดๆนะครับแปดร้อยเจ็ดแล้วก็ เอ จี ไอ เป็นพันกว่านะครับก็ยังถือว่าไม่เร็วมากนะ เพราะมันเป็นสายแนวหน้าเนี่ยนะครับ Strength อ่าดู Max เอช พี ครับ สี่หมื่น นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับอืมก็เป็นตัวหน้าที่ดีนั่นแหละนะครับก็ P Attack ตอนนี้ทะลุไป สี่พัน กว่านะครับ P Attack สี่พัน กว่าไม่ธรรมดานะครับนี่ยังไม่ได้รวมเวลาอัพอันตรงอันตินะครับ อืม M Attack อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ P Armor โอ้ P Armor เยอะครับ P Armor เนี่ย ห้าร้อยแปดสิบเลยทีเดียวนะครับ M Resist น้อยนะครับก็แพ้เวทนั่นแหละตามภาษานะครับ แล้วก็มีดอทยี่สิบห้าก็ไม่มีอะไรครับทะลุ P Armor ห้าสิบเจ็ดกับ Life Steal เก้าสิบ Life Steal เก้าสิบ นี่เยอะนะครับ ลดผลลัพธ์การควบคุมครับล่อไปสามสิบแปดแล้วครับแล้วก็ เอ็ม วี ซี สิบหกนะครับลดการโดนผลลัพธ์ควบคุมอีกแปดอันนี้คือมันเพิ่มเข้ามานะครับจาก skill ที่ผมร่ำเรียนไปแล้วนั่นเองนะครับอืม ก็เต็มนะครับมีแค่นี้มันเรียนได้แค่นี้นะครับ อ่ะ คุณสมบัติโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับผมอ่ะดูครับพลังรบตอนนี้ของผมจากตะกี้มันเท่าไหร่นะ มัน แปดพัน กว่านะครับตอนนี้เป็น เก้าพัน กับ หกจุดแล้วนะครับก็คือโหดสัตว์นั่นเองโอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.